สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งพศเท่าไหร่ยี่สิบสองมกราวันที่หนึ่งรู้สึกว่าวันขึ้นปีใหม่ ไม่ค่อยมีอะไรกินค่ะ เลโบบีดูสิมีน้ำพริก
มีค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดเอามาจาก
มีน้ำพริกตาแดงอ่านี่
เอามาจากสวนยูกิตกค่ะ
ผักกาดขาว
แล้วมันก็กรอบ
ผักกาดขาว เจ๊หงทำอะไรมากิน
กรอบมากค่ะ
เจ๊วันเลบูบีเลขาดกับข้าว
ไม่มีหมูมีเนื้อค่ะวันนี้
อ่าถ้าไม่มีหมูมีเนื้อเจ๊จะเลบูบีทันที จะว่ามันขาดอะไรไปสักสิ่งอย่าง มีแต่น้ำพริกนี่จะถือว่า
ผมก็จ้องผมก็อยู่ได้
<laughs> คดข้าวคดข้าวข้าวเย็นเจ๊หงก็เป็นห่วงปลาเจ๊หงจะต้องทิ้งนี่เจ๊หงเอาข้าวอาจารย์นะเจ๊หงเป็นคนกินข้าวเยอะ ตั้งอาหารจากโรคมะเร็งกินข้าวเยอะค่ะมะเร็งก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ เป็นแล้วตายก็มี เป็นแล้วหายก็มี
มีสองสายพันธุ์ค่ะ
สายพันธุ์รอดก็สายพันธุ์ตาย
รอดกระตายค่ะ ยายวงนี่รอด กินมากกะเก่า หมอบอกว่าไม่อ้วนแล้วนะคุณ
ขึ้นอยู่ว่าเราดูแลกัน ดีขนาดไหน
อ้วนมากกะเก่าค่ะ
นี่เป็นข้าว
โอ้ กรอบๆเลยนะคะนี่ค่ะ
อืมอ่ะกรอบๆจากสวนดูเจ๊วง
อร่อยมาก แช่น้ำแข็ง
ไม่ได้ไปไหนเลยปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลย กลัวกลัวลูก
กลัวโควิดค่ะไม่ได้ไปไหน อืม อร่อยมาก
ไม่ได้ไปไหนเลยสองพี่น้องต้องเฝ้าร้านค่ะ ในสวนก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
สาวสุพรรณ สาวสุพรรณกินมือค่ะ
กินข้าวปลาทอดต้องกินมือนะคะ
อืม
ถึงจะอร่อย
นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
ตอนแรกจะให้เจ๊หวงทำปลาฉีกเนี่ยข้าวหน้าปลาฉีกนะข้าวหน้าปลาแกะ
ว้าว อร่อยอร่อยมือใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวหมูจ้าบจ้าบ อร่อยมากค่ะ มาเร็ว นี่ค่ะ
ข้าวหน้าปักแกะ
ปลาแกะนะคะ ที่ร้านมีขายค่ะทอดร้อนๆเลยใครสนใจมาได้นะคะ น้ำจิ้มแบบบ้านนอกบ้านนอก คิดถึงสุพรรณก็ทำอาหารสุพรรณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูแบบบ้านนอกค่ะ มีลูกชิ้น ผักดอง โอ้ยกาแกปีดอง โอ้ยเผ็ด ผักกาดขาว
นี่นะคะใครสนใจมาเลยค่ะ
อร่อย
สุดยอด อู้
ปลาทอดค่ะวันนี้
ว้าวหอมค่ะ
ปลาแกะปลาแกะ
เราไม่ใช่จริงนะ แต่ก็ ต้องเอาตัวใหญ่ๆตัวเล็กอยู่ไม่ได้
หนาวมากค่ะ
หนาวมากค่ะ
นอกร้าน หนาว อันนี้เครื่องทำ เครื่องทำความอุ่นสองตัวกันแล้วค่ะ ในญี่ปุ่นถ่ายให้ดูนะคะว่า ให้ที่ประเทศไทยดูค่ะคนไทยนะ ไม่หนาวขนาดนี้ใช่ไหม ลบสามองศาค่ะ ตอนนี้ตอนนี้สามองศาตอน สิบเอ็ดโมงนะ ดูสิคะนี่
กลางคืนเลยนะน้ำมัน
นี่เครื่องทำ มิเตอร์ทำความอุ่น ดูสิคะ เราก็ย่างมือย่างของอะไรตั้งวันนี้มันจะอุ่นๆนี่ตัวตัวนี้ใหญ่ค่ะ อันนี้ตัว อันนี้ตัว ตัวเล็กเฉพาะ <laughs> ให้มาดูตัวเล็กเฉพาะเจ๊หวง <laughs> เฉพาะ เฉพาะเจ๊หวง นี่ตัวเล็กแล้วข้างบนก็เห็นไหมน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนค่ะ
น้ำร้อน ไว้ดื่มกินเพราะกินน้ำเย็นไม่ไม่ไหวหนาวมากค่ะ ตรงปากเจ๊วานเขียวเลย <laughs> หนาวจนเขียว <laughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ